อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
หน้ากากจับตัวไป
เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเกลหายไปไหนอะ ทุกคนคะตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
อะไรเหรอคะ
เนื่องจากว่ามีข่าวอ่ะช่องเกลลี่คลิปอ่ะเขาบอกว่าที่เนี่ยมีหน้ากากดำ
ฮะ
หน้ากากดำ
แต่เราต้องใช่เราต้องลุ้นกัน
หน้ากาก
ที่ที่ในข่าวใช่ไหมที่ว่ามันเลื่อยลาดอยู่ตามป่าน่ะ
ว่า ใช่เขาบอกว่าถ้าใครเปิดเจอสมบัตินะก็ได้ไปเลย
ใช่ไหม โอ้
เฮ้ย
จะกี่ล้านกันเชียว
ใช่กี่ล้านไม่รู้อะแต่ว่าเราต้องตามหาให้เจอก่อนอะไรนะ
อะไรนะ
ยีราฟ
ยีราฟ
ฮิปโป
ฮิปโปอุ้ยฮิปโปอยู่ในหน้ากากดำเหรอ
ไม่ฮิปโปอยู่ในน้ำ
อ้าว <laughs> ช็อต feel ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปตามหาหน้ากากดำกันเถอะตอนนี้เรามาถึงจุดเริ่มต้นแล้วทุกคนดูสิเพราะว่าตอนเนี้ยรถมากันเต็มมากเพราะรถพวกนี้เขาคือมาหาหน้ากากดำเหมือนกันนะคะทุกคนเนี่ย หุย ถ้าใครเจอก่อนคนนั้นจะได้แบบสมบัติไปเลย เฮ้ยเราต้องหรือเราจะแยกกันหาหรือว่าเราจะรวมกันแบบนี้อะ
เกล
รวมกันเลย
รวมกันรวมกันไม่แยกไม่
รวมกันเลยเหรอ
การ
โอเคโอเคไม่แยกไม่แยกไม่แยก
แยกไม่แยก รวมกัน
หน้ากากมันจะเป็นหน้ากากดำนะ
เฮ้ย อันนี้เชือกอะไรอ่ะ
ไหนอะ
เสือก
เอือก
เสือกอะไรดูสิ
เสือกอะไรไม่รู้
คืออะไร
เฮ้ย
เชือกดำๆใช่หรือเปล่า
ตรงไหนใครเจอก่อนบอกด้วยนะใครเจอก่อนบอกด้วย
เฮ้ย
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 เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
เพิ่งจับใช่ไหม
ใช่ไหมเนี่ย
หน้ากากดำ
เฮ้ยใช่ด้วย
ใช่ไหม ใช่แล้วมีสมบัติไหมลองเปิดได้หนึ่งสองสาม
เฮ้
โอ้
โอ้ย
ย
มีแต่หน้ากาก
ไม่เห็นมีเลยอะ
ไม่มีอ่ะพี่ไม้งั้นหนูขอละกันพี่ไม้ไปหาใหม่ละกันได้ข่าวว่าที่นี่มันมีหลายอันนี่
เฮ้ย
เออใช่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 มีหลายอัน
โอ้หาใหม่ก็ได้
เฮ้ยทุกคนต้องหา
อ๋อหา
ป้าว่าเราไปหากันเราไปหากันสมบัติไง
เราได้ ใช่
ใช่ใช่
เฮ้ยเห็นไหมรถคันนั้นเขาไปแล้วอ่ะเขาไม่อยากหาแล้วอ่ะเฮ้ยหรือว่าเขาเจอสมบัติเดี๋ยวต้องรีบหาแล้วทุกคน
ต้องมีอีกแน่ๆ
ไปเร็ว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 
โอ้ย
มีตรงไหนอีกมีตรงไหนอีก
ไหนเนี่ย
เฮ้ยหาไม่เจอเลยทุกคน
แถวนี้ไหม
อันนี้เร็ว
เฮ้ย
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 เฮ้ยเจออีกแล้ว
จะมีสมบัติไหมมีสมบัติ
หน้ากากดำไหม เฮ้ย
นั่นไงอยู่
ไหม
โอ้
โอ้
ยไม่มีอีกแล้วธันวามันไม่มีอ่ะ
อืม
เฮ้ย รอเลย
เฮ้ยทุกคนตอนนี้มันกำลังมืดนะ
เฮ้ย
แล้วรถทยอยกันกลับแล้วเราไม่รู้ว่าเขาได้สมบัติไปหรือเปล่าหรือว่าเขาถอดใจการหาสมบัติไปแล้ว
ใช่
เออแต่ว่าตอนเนี้ย
งั้นเราไปหาต่อ
เออไปหาต่อก็ได้ปะ
หาต่อ
ดูซิว่าจะมีอีกไหม
ไปแล้วว่าไป
ถ้าใครเจอบอกด้วยนะเดี๋ยวเราอะจะได้ไปเปิดดูพร้อมกันว่ามันมีหรือเปล่า
แม่แม่แต่หนูเห็นเขาบอกในข่าวว่าตอนนี้เหลือแค่สองอันสุดท้าย
จริงเหรอไปทุกคนรีบหา
เราได้สองอันมาแล้วนะ
ใช่
สองอันสุดท้ายรวมอันนี้หรือเปล่า
ทุกคนคะตอนนี้เราจะต้องรีบหาหน้ากากดำให้เจอเพราะว่าเราจะต้องหาสมบัติให้เจอนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ไปทุกคนไปเร็ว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 
เฮ้ยอะไรอะอะไรดำๆอ่ะ
เฮ้ย
มันเหมือนอะไร
เฮ้ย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 
เกลลี่เจออะไรแปลกประหลาดค่ะตอนนี้
ใช่
เหมือนมีคนจ้องเราอยู่ตลอดเวลา
ใช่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 
ดำดำใส่หน้ากากด้วย
เดี๋ยวเราเปิดไฟ จริงเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยหรือว่าเขามาหาสมบัติ
เฮ้ย
ไม่น่าใช่นะ
อุ้ยหน้ามืด
เฮ้ยทุกคน
อุ้ยใครอะ
เราต้องไปดูใกล้ๆไปไปดูกัน
ว้าไปดูสิ
มาไปดูมาเดินไปดูเร็ว
ว้าไปดู
เขามาหาสมบัติหรือเปล่าอ่ะ
อุ้ยหายไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีแล้วอ่ะ
หายไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้เขายืนอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ อุ้ยไปไหน
เฮ้ย ทุกคนมันจะหายไปได้ยังไงอ่ะคนทั้งคนอ่ะ
ไปแล้วไหนมาไม่ใช่อันนั้นรถ
อันนั้นรถเขา
เอ้าหายจริง
เฮ้ยหายจริงอ่ะ
เอา
เฮ้ยหรือว่าเขาเจอสมบัติ
เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เราเห็นเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แม่มาบอกว่าอยู่ตรงนั้น
ตรงไหนไม่มีเฮ้ย
งั้นเราต้องไปตามหาเมื่อกี้เราเห็นวิ่งแวบๆไปทาง
ธันวาบอกว่าอยู่ตรงนั้นน่ะ
<laughs> ฉันเจอแล้วสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันต้องการเด็กผู้หญิง <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเห็นแวบ
เฮ้ย
เฮ้ย มาทางนี้มาทางนี้แล้วทางนี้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 
ทางนี้หรือเปล่าทางไหนทางไหน
เร็ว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 ไป เดี๋ยวดิมีไหมลูก
เฮ้ยไม่มี
เฮ้ยไปไหนอะ
เมื่อกี้เราเห็นอยู่ที่รถใช่ไหมมาดูข้างหน้ามาดู
ใช่
เฮ้ยหรือว่าอยู่ในนี้
ข้างหน้า
ไม่มีไม่มีลูกไม่มี
นี่
อ่า
ไหนไม่มี
อุ้ยแต่ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าอยู่ตรงรถเมื่อกี้
นี่
ใช่ใช่ใช่อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถ
ไม่มีเหมือนกัน
ทุกคนเห็นใช่ไหม
ไม่มีเหมือนกันตรงนี้
ไม่อะ
อ้าว
เฮ้ยไม่มีเหมือนกันน่ะ
ก็เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ตรงรถไม่ใช่เหรอ
ไปไหนอะ โอ้เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงรถเนี่ยหรือหายตัวได้
ใช่ เฮ้ย
เอ้ยอยู่ในรถหรือเปล่า
หายตัวได้หรือเปล่า
หรือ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 ว่าหน้าหน้ากากดำนี้จะเป็นคนคนเฝ้าสมบัติหรือเปล่า
โอ้
เฮ้ย
ด้วย
ตอนนี้คือแบบมืดมากทุกคน
แก้วมาแล้ว
เอา
เกลมาเร็วๆ
มาเร็วๆ
ไหนอะ
เกล
น้องแก้วเฮ้ยหน้ากากจับตัวไป
เกล
โอ้ยหน้ากาก
เฮ้ยเฮ้ยแก้วหายไปไหนอะ
หน้ากากจับตัวไป
น้องแก้ว
แล้วอะ
เกลลี่
มาทาง
เฮ้ยไม่อยู่
มาทางต้นไม้
เฮ้ย เกลลี่ แก้ว
ไม่อยู่ไม่มีร่องรอยการหายด้วย
เฮ้ย แก้ว แก้ว
หน้ากากมันต้อง
เมื่อกี้หน้ากากใครเห็นหน้ากากบ้าง
เห็นเห็นหมด
เห็น
เฮ้ย
มันต้องมันต้องหายตัวได้แน่ๆเลย
มันจับแก้วไปอะทุกคนทำไงดี
อุ้ย มันไวมากเลย
ใช่
เราต้องไปช่วยกันตามหาเกลนะ
ใช่เอาไงดีจะตามหาที่ไหนอะตรงนี้คือมันไม่มีเลยอะ
ไปทุกคนช่วยกันตามหาเกล
ไม่ทิ้งอะไรไว้ให้เลย
ไปเร็วเร็วเร็ว ธันวาเห็นไหมเห็นหน้ากากไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
อยู่ไหน
เอาแก้วไปไหนอะทุกคนตอนนี้คือมืดมากเลยนะคะเราจะตามหาเกลลี่ได้ที่ไหน เฮ้ย แก้ว
เกล
แก้ว เกลลี่
เกลลี่อยู่ไหนเนี่ย
ทุกคนค่ะช่วยด้วยค่ะตอนนี้เกลลี่ถูกหน้ากากดำมาจับตัวไป
ใช่แล้ว
ทำยังไงดีแม
ใช่แล้วเราต้องไปตามหาน้อง
่
งั้นเอาไงดีงั้นเราเดี๋ยวแยกแยกกันตามหาแล้วกันนะ
โอ้ย
โอเค
โอเค
โอเคโอเค เดี๋ยวเจอกันนะทุกคนขอให้ตามหาเกลลี่เจอถ้าใครตามหาเกลลี่เจอแล้วให้ส่งสัญญาณด้วยเข้าใจไหม